สวัสดีครับ วันนี้ผม Pataro ก็จะมาสอนวิธีการเล่น UFO แบบ basic กันก่อนนะครับ โดยเริ่มต้นจากด่านของ City 11 เทคนิคที่จะต้องมี Advanced 45 องศา Advanced Snap การ Snap ในจุดเริ่มต้น แล้วก็การเข้าโค้งแบบ 4 boost ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนแค่การทำ Snap ในตอนเริ่มเกมกับการทำ4 boost นะครับ เพราะว่าในส่วนของ Advanced 45 องศากับการทำ Advanced Snap เนี่ย มันเป็นพื้นฐานมาจากรถปกติอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้กันอยู่แล้ว ตอนแรกมาเริ่มสอนจากการทำ Snap ตอนเริ่มเกมกันเลยนะครับ วิธีการทำก็คือสำหรับคนเล่น 3 นิ้วก่อนละกัน ให้เราทำ Advance 45 องศา หลังจากนั้นให้ทำการ Snap โดยที่กดปุ่ม Mini Boost พร้อมกับปุ่ม Drift นะครับ 3 ที ยังไงใช่ไหมก็คือเลี้ยว Mini Boost กับปุ่ม Drift 1 2 3 แล้วก็พอกดเสร็จก็เปลี่ยนปุ่มเลี้ยว แล้วก็ไปกด Mini Boost กับปุ่ม Drift ในจังหวะเดิม 1 2 3 ทำอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆ จนถึงทางออก ส่วนวิธีการทำ Snap ตอนเริ่มเกมของ 2 นิ้วก็คือให้เรากด Advance 45 องศาก่อนเหมือนการทำ 3 นิ้วเลย แต่สิ่งที่จะต่างกันออกไปก็คือการกด Mini Boost กับปุ่ม Drift เนี่ยมันจะกดพร้อมกันไม่ได้ เวลากดก็คือให้กดเลี้ยวพร้อมกับการกด Mini Boost สไลด์ไปถึง Drift 2 ครั้งแล้วก็พอกดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเปลี่ยนปุ่มเลี้ยวไปกดอีกรอบหนึ่งสไลด์จาก Mini Boost ไปปุ่ม Drift 1 2 ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงทางออก ต่อมาผมก็จะมาสอนวิธีการทำ4 boost นะครับ ง่ายๆเลยก็คือการที่เรากด Advance 45 องศา ตามด้วย Mini Boost ตามด้วยเลี้ยว แล้วก็ Mini Boost Snap แล้วก็ Double Boost อันนี้ก็คือวิธีการทำ4 boost แล้วก็ปัญหาที่พบถ้าสมมติว่าเราทำไม่ติด4 boost คือตอนแรกเนี่ยเรา Advance เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ได้มา2 boost แล้ว แต่ว่าเหมือนตอนที่เราทำ Snap เนี่ยมันไม่ได้อีก2 boost เพราะอะไรใช่ไหม เพราะว่าหลังจากที่เราทำ Advance เสร็จเนี่ยมันจะได้รับ Mini Boost อันแรกมา ไอ้ Mini Boost อันแรกนั้นเนี่ยเราไปกดหลังจากที่เรากดเลี้ยวไปแล้ว คือไอ้ Mini Boost อันนี้เนี่ยอันแรกเลยนะมันห้ามกดพร้อมกับปุ่มเลี้ยว มันต้องกดก่อนเท่านั้น ถ้ากดหลังจากนั้นเนี่ยมันจะไม่ติด มันจะ Snap แล้วไม่ได้รับ Mini Boost อีก 2 อัน โอเค ตรงนี้ get นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา Advance เสร็จปุ๊บให้กด Mini Boost ก่อน แล้วก็ค่อยกดเลี้ยวตาม ต่อมาเราจะมาทำให้ดูกันว่าการที่นำเทคนิค4 boost ไปใช้ในด่านจริงเนี่ยหรือใช้ในโค้งจริงมันทำกันยังไง ก็วิธีการเข้าโค้งจริงนะครับโดยใช้เทคนิค4 boost เนี่ยก็คือเหมือนเอาเทคนิค4 boost มาใช้แล้วก็เพิ่มแค่ในส่วนของขั้นตอนการกดเบรกเพิ่มมันก็จะกลายเป็น Advanced 45 องศา boost เลี้ยวพร้อมเบรกแล้วก็ boost snap แล้วก็ double boost อันนี้นะครับสามารถทำได้ทั้งแบบ 2 นิ้วแล้วก็ 3 นิ้ว แล้วก็ในเรื่องของการกดเบรกนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องกดตามที่ผมบอกก็ได้ คือการกดเบรกเนี่ยมันค่อนข้างจะยืดหยุ่นพอสมควร มันสามารถโยกย้ายไปได้ทุกขั้นตอนเลยนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะการเข้าโค้งของเรา ดูอย่างโค้งก่อนหน้านี้ที่ผมเข้าก็ได้นะครับคือผมเนี่ยพอทำ Advance เสร็จผมก็กดเบรกกับ mini boost พร้อมกัน ซึ่งอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่า 2 นิ้วมันทำไม่ได้เพราะว่ามันต้องกดเบรกพร้อมกับ mini boost ไปด้วย แต่ถ้าถามผมว่าโค้งนี้มีความจำเป็นต้องกดพร้อมกันหรือเปล่า ผมตอบได้เลยว่าไม่ครับผม ถ้าคนเล่น 2 นิ้วก็ให้กดตามจังหวะไปเลย โดยการที่กด mini boost แล้วค่อยกดเบรก แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยเล่นแบบ 3 นิ้วจะดีกว่าสำหรับคนที่เล่น 2 นิ้วนะ คือมันค่อนข้างจะยืดหยุ่นในการกดมากกว่า ใช่ผมว่าสำหรับคนเล่น 2 นิ้วเนี่ยก็อาจจะงงในเรื่องของการกดได้นะครับ ถึงแม้ว่าจังหวะการกดที่ผมแนะนำไปอยู่ด้านซ้ายบนเนี่ยมันจะสามารถเล่นแบบ 2 นิ้วได้ก็จริง แต่ถึงอย่างนั้นผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็อาจจะงงอยู่ดี เพราะว่าการเล่น 2 นิ้วเนี่ยมันต้องอาศัยการโยกจังหวะนิ้วค่อนข้างจะเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเพื่อนๆอาจจะนึกไม่ออกว่าต้องกดประมาณไหน ผมก็เลยมีลิงก์แปะไว้ด้านล่างให้นะสำหรับใครที่อยากจะดูแบบ hand cam แต่ว่าสำหรับคนเล่น 3 นิ้วเนี่ยผมไม่ได้มีลิงก์ hand cam ให้นะ เพราะว่าการเล่น 3 นิ้วเนี่ยเราเพียงแค่วางตำแหน่งนิ้วให้ถูกต้องเนี่ยแล้วก็กดตามจังหวะที่ผมบอกไปแค่นั้นก็พอนะครับ
เอาจริงๆผมแค่ขี้เกียจหาลิงก์3นิ้วเท่านั้นแหละ
ในส่วนของจังหวะการกดเบรกมันก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นพอสมควร แต่ถ้าจะให้ผมไกด์ไว้ใช่ไหมก็ให้กดพร้อมกับเลี้ยวไปเลยละกัน พอเล่นไปเรื่อยๆ เราจะรู้ว่าเราควรจะกดเบรกจนถึงตอนไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของจังหวะในการกดว่าต้องกดปุ่มนี้นานเท่าไหร่ ปุ่มนี้นานเท่าไหร่ ตรงนี้ผมจะให้ทุกคนลองสังเกตเองละกัน เดี๋ยวผมจะแปะสติกเกอร์ไว้ แล้วก็ถ้ามันจังหวะไหนที่ผมปล่อยเนี่ย ผมก็จะเอาสติกเกอร์นั้นออกโอเคนะ ให้ลองไปสังเกตกันเอง อันนี้ผมไม่ได้พูดแค่การเข้าโค้ง4 boost นะ ผมพูดโดยรวมเลย แล้วมันก็จะมีอีกจุดหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเทคนิคอะไรนะ แต่ว่ามันคือการที่เรากด snap แล้วก็ advance ต่อ วิธีการทำในจุดนี้ก็คือให้เราเนี่ยทำ advance 45 องศาอ่ะหลังจากนั้นเราก็ทำการ snap ใช่ไหมพอออกโค้งไอ้ขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันต้องกดอะไรบ้าง พอหลังจากที่เรา snap เสร็จปุ๊บให้เรากด mini boost อันแรกแล้วก็กด drift ค้างเพื่อเป็นการทำ advance ให้มันหักหน้ารถไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะให้มันติดซูเปอร์นะ ถ้ามันติดซูเปอร์หน้ารถมันก็จะพุ่งอย่างในคลิปเลย แล้วเราก็จะได้รับ mini boost มาอีก 2 อัน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมบอกเพื่อนๆก็คือ ถ้า เราทำจังหวะที่ผมทำเนี่ยแล้วไอตอนที่ทำ snap แล้ว advance ต่อเนี่ยแล้วมันหักหน้ารถแบบผมไม่ได้ เหมือนตอนที่เรากด snap แล้วจะ advance ต่อแต่แบบมันหักหน้ารถแล้วมันไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยมันแปลว่าตอนที่เรา advance ตอนแรกเนี่ยยังหักไม่เยอะพอนะครับเอาง่ายๆเลยนะสำหรับ UFO เนี่ยยิ่งเราหักหน้ารถตอน advance ได้เยอะเท่าไหร่ตอน snap เนี่ยเราจะยิ่งสะบัดหน้ากลับออกไปได้ง่ายขึ้นเท่านั้น แล้วผมก็ยังมีเรื่องของเรื่องของเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาจริงๆที่มันมีหลายเรื่องเนี่ยเพราะว่าผมลืมพูดแค่นั้นแหละก็เลยแบบมาพูดแทรกอีกทีนึงเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะก็คือว่าในโค้งนี้เนี่ยผมว่าคนเล่น3นิ้วเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพียงแค่กดตาม step ด้านซ้ายบนแล้วก็ทำตามแค่นั้นเองส่วนคนเล่น2นิ้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีจุดที่งงอยู่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า2นิ้วเนี่ยมันค่อนข้างจะยกนิ้วเยอะพอสมควรแล้วประจวบกับโค้งนี้ที่แบบว่าต้อง advance เข้าโค้งเสร็จปุ๊บพอออกโค้งกด snap กด snap เสร็จต้องออกโค้งที่3ต่อโดยการที่กด advance อีกรอบหนึ่งในการหักหน้ารถไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมว่าแบบโอ้โหตายห่าพอดี2นิ้วเพราะฉะนั้นผมก็มีลิงก์ด้านล่างให้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าลิงก์ด้านล่างมันจะเป็นภาษาจีนนะตอนแรกผมไม่ได้บอกสำหรับใครที่กลัวว่าจะงงกดยังไงก็ลองอ้างอิงจากลำดับการกดด้านซ้ายบนที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้แล้วก็ค่อยเอาไปดูในคลิป handcam ของลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือปัญหาที่จะมีคนถามว่าพี่ครับมันต้องเข้าโค้งมุมยังไงหรือเปล่าผมไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของมุมเลยในเรื่องของมุมในการทำเทคนิคต่างๆเนี่ยผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าปัญหาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะมันคือต้องสอนแบบ real time เท่านั้นอ่ะผมถึงจะสามารถบอกได้ว่าคนนี้เนี่ยมันผิดตรงนี้คนนี้มันผิดตรงนี้สำหรับใครที่อยากจะให้ผมสอนแบบ real time สามารถมาดู stream ใน Nimo ผมได้ซึ่งมีลิงก์อยู่ใต้ description อยู่แล้วซึ่งเวลาที่ผมจะ stream อยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่2ทุ่มจนถึงประมาณ4ทุ่มโดยผมจะ stream ทุกวันอังคารพุธพฤหัสเสาร์และอาทิตย์ก็คือเอาง่ายๆนะยกเว้นวันจันทร์กับวันศุกร์เท่านั้นแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะศึกษาเองก็ทำได้นะครับผมก็ไปนั่งดูผมเข้าโค้งแหละดูคนอื่นดูใครหลายๆคนก็ได้จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นผมก็ได้ลองศึกษาเองนะครับในเรื่องของมุมอันนี้ผมคงจะบอกไม่ได้จริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนิดนึงก็ก่อนจากลากันไปเนี่ยผมจะทิ้งลายวิ่งในด่าน City 11 ซึ่งจะใช้เฉพาะเทคนิคที่ผมได้ทำการสอนมาทั้งหมดเมื่อช่วงต้นคลิปจะมีแตกต่างแค่ตอน snap ตอนเริ่มเกมนะครับเพราะว่าผมทำ snap แบบปกติไม่ค่อยเป็นแล้วคือใช้ snap ในรูปแบบที่ผมฝึกมาจนชินแล้วไงคือพอจะทำแบบเริ่มต้นมันก็เริ่มไม่ค่อยชินละก็เลยมีแค่จุดนั้นนะครับมีแค่การ snap เริ่มต้นที่จะแปลกแตกต่างนิดนึงที่เหลือก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ตรงนี้มีตรงนึงที่ผมต้องบอกก็คือว่าการ snap เนี่ยถ้าเรา snap ไวไปนะครับในจุดนี้มันจะชนที่ฝั่งด้านขวาแต่ว่าถ้าทำช้าไปเนี่ยมันก็จะมาชนด้านซ้ายอ่ะมีแค่นั้นแหละไปแล้วบ๊ายบาย